ในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้ในใจเขาคิดอะไรอยู่คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาคนนั้นของคุณมีความนิ่งมีความเงียบต่อกัน เรามาทายใจเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้กับคุณ คนที่มีความเงียบ คนที่มีแต่ความนิ่ง ห้าใบนะ เขาคิดอะไรอยู่เวลานี้ คนมีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบ ชาวธาตุลมเมถุน ตุลกุมใต้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Cup ในความเงียบของเขา แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ เขายังมีความรู้สึกดีกับคุณมากๆนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Ten of Pentacles เขามีความคิดที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะในความนิ่งของเขา เขาคิดที่จะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณนะคนคนนี้ จากการนิ่งของเขาแต่ในใจของเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงความสร้างมันคงความมั่นคงให้กับคุณ The Death ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการตัดจบกันใช่ไหมสองคนคุณที่ผ่านมามีการ เดินออกจากกัน กลายเป็นความนิ่งกลายเป็นความเงียบ The Death The Moon คุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณกังวลต่างๆนานา เวลานี้ บางครั้งบางคืนคุณนอนไม่หลับคุณมีความเครียดคุณมีความคิดมีความกังวลมากมาย The Moon เก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากเลย ภายในใจของเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้วางแผนที่จะสร้างอนาคตกับคุณ เขาคิดมากมายเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ เรามาขยายไพ่กันนะ Eight of Swords เขามีความจริงจังกับคุณนะคนคนนี้ เขาจะมีความจริงจังกับคุณมากขึ้น ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณคนที่สวย The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าคุณเป็นผู้หญิงที่พร้อมทุกสิ่งอย่าง เขาคิดถึงคุณนะ เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเขาจะดูแลคุณคนคนนี้ในความนิ่งในความเงียบของเขาในใจเขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาใช้ความชัดเจนกับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคุณคนที่สวยคุณคนมีออร่าคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่างเขาจะมาจริงจังกับคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้